มอบใจรัก ให้ทั้งดวงแสนห่วง
สถานีตำรวจภูธรเวียงชัย จังหวัดเชียงราย โดยพันตำรวจเอกสมพล วงศรีสุนทร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเวียงชัย ประวัติของสถานีตำรวจภูธรเวียงชัย พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตั้งเป็นสภ.กิ่งอำเภอเวียงชัย ประกอบด้วยสามตำบล คือ ตำบลเวียงชัย ตำบลผางาม และตำบลทุ่งก่อ โดยมีร้อยตำรวจเอกรักชาติราชกิจ ดำรงตำแหน่งสารวัตรสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอเวียงชัย พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยกฐานะขึ้นเป็นสภอ.เวียงชัย โดยมีการแยกพื้นที่ออกเป็นแปดตำบล คือตำบลเวียงชัย ตำบลเมืองชุม ตำบลเวียงเหนือ ตำบลผางาม ตำบลดอนศิลา ตำบลทุ่งก่อ ตำบลดงมหาวัน และตำบลป่าซาง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แยกตำบลทุ่งก่อ ตำบลป่าซาง และตำบลดงมหาวัน ตั้งเป็นกิ่งอำเภอเวียงเชียงรุ้ง คงเหลือพื้นที่ของอำเภอเวียงชัยจำนวนห้าตำบล จนถึงปัจจุบัน